ครับ สวัสดีครับ อยู่กับวันฉลองแซ่บเวอร์นะครับผมนะ ก็หลังจากชกเสร็จก็ไม่ได้ลงคลิปหลายวันแล้วครับ ฝากกดติดตามช่อง YouTube วันฉลองด้วยนะครับ ก็เห็นนักมวยนะครับ ผมมาซื้อกันเยอะแยะไปหมดนะครับผมนะ มาเพราะอะไรผมก็อยากรู้เหมือนร้านผลไม้
โดยเฉพาะพงศิริดี
นะ พงศิริมาบ่อยมากฉมวกทองก็มา
มาทุกวัน สองวันเขาไม่มาพงศิริขี่รถมาวนเลย
แล้ว พงศิริวนไปมาแล้วอีกคนนึงครับผมซื้อผลไม้ทางออนไลน์กับผมปัจจัยครับผม
เลย
อาจารย์ปัจจัยนี่ครับผมผลไม้ครับนี่น้องเขานะครับผมน้องถอดแมสพี่ลองดู ครับนี่ครับน้องมาดีค่ะหน่อยครับน้องเป็นคนที่ไหนครับเนี่ย
คนที่นี่แหละค่ะ
เดี๋ยว คนที่นี่เหรอ
ใช่คนพิษณุโลกจ้ะ
คนพิษณุโลกนะครับหน้าตาน่ารักนะครับเนี่ยหน้าตาใสๆดีนะครับ ทำไมนักมวยมาซื้อแทบทุกคนไหมเนี่ย อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ส่วนมากนี่นักมวยนี่คนไหนที่ทักมาบ้างอะทักมาเล่นกับน้องทักมาสั่ง
ที่ นักมวยเทรนเนอร์คนไหนทักมาบ้าง
นักมวยอ่ะ
ที่ปัจจัย
พี่ปัจจัย
เอาอะไรมานี่
โอ้โหปัจจัยสั่งผลไม้ทางออนไลน์นะครับแล้วใครอีก
แล้วใครอีก
แล้ว
วงศิริมีไหมมีไลน์เขาไหม
ก็ มี
มีแต่
พงศิริมีไลน์ด้วย
ไม่มีแต่เฟซ
เฟซแต่ไม่เคยทักมาแต่ปัจ่จัยทักมา
ใช ใช่
เอามะม่วงกินมะม่วงเปรี้ยวๆหน่อยนะเหรอ
ใคร
ใช่
นักมวยเทรนเนอร์ใครทักมาบ่อยสุดในค่ายนี่
แล้ว
อ้าวใครทักมาบ่อยสุด
ก็พี่ปัจจัยนี่แหละ
พี่ปัจจัยกลัวแล้ว ปัจจัยกักตลอดอ่ะพี่ถามจริงน้องมีแฟนนะครับ
ยังไม่มีค่ะ
นะแล้วก็บอกว่าแฟนเขามานั่งเฝ้าอย่าไปยุ่งกับเขานะแฟนเขาหึงหวงมากอะไรประมาณนี้เพราะอะไรแกกักมั้ง แต่ก็มาดูแกหน่อยครับเนี่ยเขาน่ารักนะเป็นคนพิษณุโลกนะอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
22
นี่ก็ขยันนะครับผมแล้วตอนเย็นไปพอขายผลไม้เสร็จแล้วไปขายอะไรต่อเนี่ยไปทำงานต่อ
ใช่ไปทำงานที่เรือต่อ
ที่ไหนนะครับ
ที่เรือดินเนอร์จ้ะ
เรือดินเนอร์นะครับผมแถวไหนครับ
แถวเอเชียทีค
พี่หลองก็เคยพาเมียไปกินอยู่ใช่ไหม
เดี๋ยวมึงจะพูดแต่เรื่องเมียกูมึงให้โอกาสกูบ้างดิ แล้วมีใครมีเฟซเราอีกส่วนมากคนใต้ไหมหนวดเขาๆน่ะมีอีกไหมหนวดเขาๆมาซื้อไหมรถเหล็กอ่ะรถเหล็กอ่ะ
ได้รถเล็กอ่ะ
นี่คนนี้ใครก็ไม่รู้อ่ะ
แล้วทักมาขอเป็นเพื่อนเหรอ
อยู่ดีๆมาที่รัก
อะ
จริงๆ
ทักมาที่รักเลย
ไหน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 
ใครวะไหนพี่ขอดูหน่อย
อยู่ไหนแล้วอ่ะ
เฟซเหรอ
ไลน์
ไลน์ทักมาบอกว่าที่รักเอาแล้วไปให้ไลน์เขาได้ไง
ฮะเขาบอกจะขอสั่งของ
ฮะ
ก็เลยให้ไว้
อะไรนะ
สั่งของจะเอาไว้สั่ง
จะสั่งของจะไว้สั่งของแต่เรียกที่รัก
ไหนบังน็อตบ่
นักมวยไหม
นักมวยนี่แหละ
นักมวยค่ายพีเคเหรอ
เสยพลอยพันล้านพลอยพันล้านไหม
ใช่ไม่แต่อายุหาไม่เจอแล้วอ่ะ
ไอ้พอไอ้น็อตเหรอพลอยพันล้านใช่ไหม
เอาพี่ถามจริงว่านักมวยเนี่ยมาแทบทุกคนเลยใช่ไหมครับมาซื้อมาอะไรเนี่ย
มันมีกี่คนนะ
โอ้เยอะเลย
30-40 คนน่ะน่าจะเยอะมากนะครับนี่อันนี้ของผมก็มาซื้อน้องนะไห
นี่ไง คนนี้
นคนไหน ไอ้ตับหวาน บาทโทรมาพอดี
เรา
เดี๋ยว ที่รักคุยเลยอ่ะฮะ เหี้ย ที่รักคุยอะไรมึงอ่ะ มึงอยากชกมวยไหมมึงอยากชกมวยไหม กูยิงแม่งเลยอะ กูแฟนเขาเว้ย
กลัวอะไร
อ่ะ ปวดตีน นี่พูดปุ๊บก็โทรมาปั๊บเลย
คนบ้าคนบ้าอย่าไปคุยคนบ้า
เมีย ถึงตีนกูเด้
นี่นะครับคนบ้าโทรมาหาเขาครับ
ไม่ขายไม่ขาย
นี่
ให้ไลน์มันทำไมมันบ้าเมียมันโทรด่านะ
หนู
เมีย
เมียมันโหด
ไม่รู้
บล็อกไปเลย
เมียมันโหดไอ้เนี่ย
เออ
เมียมันโหดจริงๆอันนี้เรื่องจริง
เมีย จริงๆไม่พูดจริง
เมียมันโหดเนี่ยนี่ครับท่านผู้ชมครับเนี่ยโทรมาเลย พูดก็กระโดด ไอ้มึงตายวะไอ้มึงตายวะ เออไอ้มึง ไอ้มึงตายเด้อ เว้ยแฟนกูเว้ย นี่นะครับอันนี้มันบ้า
ไม่ปิดการแจ้งเตือนไว้ไม่คุย
ปิดเลยปิดเลยเพราะว่าเดี๋ยวเมีย
เมียก็โหดนะ
มันโหดอันนี้เรื่องจริงนะ
อันนี้หนูปิดการแจ้งเตือนไว้จริง
ก็เกตน้อยก็อย่าไปให้เขามากมั่วซั่วลายๆเลยอ่ะให้ไปรอบค่ายไม่ได้นะมันมีในสั่งผลไม้ทางออนไลน์ครับ
ๆอ้าว
แล้วปัจจัยสั่งเรื่อยไหม
ก็สั่งตลอดนะตั้งแต่มีข่าวว่าอันนี้
และพี่ปัจจัย อ่ะพี่ถามหน่อยพี่ปัจจัยอีกคนหนึ่งเขาจะสั่งอะไรนะเอามะม่วงที่แบบมันๆนะครับเหรอไม่
มี ใช่
หวานๆนะครับโอ้ยปัจจัย โอ้นี่ครับก็มาอุดหนุนน้องได้นะครับตรงหน้าเซเว่นนะครับเนี่ยมาซื้อได้นะครับมาอุดหนุนน้องกันได้นะครับ แล้วก็ขยันมากนะครับเนี่ยยังโสดนะน่ารักนะครับเชื่อไหมว่า ผมนะครับผมมีแฟนแล้วแต่คุณครูเขาก็ดีใจดู
ไม่มีสู้เลย
เอาอีกแล้ว
ไม่กิ๊กเลย
เอาอีกแล้วเหรอ
เบียร์ให้กูเกิดด้วยเบียร์ นะครับน้องเป็นคนน่ารักคนที่ไหนนะพิษณุโลก
ใช่จ้ะ
นี่อายุเท่าไหร่นะครับเนี่ย
22
22
เอ้ยแต่เราเคยเจอกันผมเคยถ่ายคลิปน้องเมื่อ4 ปีแล้ว5 ปีแล้วน้องเขายังใสๆนะ นี่ก็น่ารักก็น่ารักเหมือนเดิม
นี่คุมตาที่โดนเมียใส่มาเมื่อคืนใช่ไหม
ใช่ ไปซักผ้าให้เมียเมียก็เลยซัดเบ้าตา ก็ว่าใจ เอาบุคลิกเราชอบผู้ชายแบบแนวไหนจ๊ะ
นิสัยยังไงนิสัยรวย
นิสัยแบบไหน
ไม่จู้จี้จุกจิก
ไม่จุกจิกไม่จู้จี้เขาชอบนะ
อ่า
ไม่ชอบแบบไหน
ไม่ทำตัวน่ารำคาญ
ไม่ทำตัวน่ารำคาญเป็นคนตลกชอบไหมชอบผู้ชาย
อ่า
แต่ตลกเกินก็ไม่ดีนะ
ตลกไหม ตลกเกินก็ไม่ดีไม่ชอบผู้ชายที่คิดเล่นๆบ้างเบ้า
เออ
ก็เล่นบ้างนะ
แต่ไม่ชอบผู้ชายบ้าๆนะไอ้800,000นะไหนพี่ดูเลยพูดปุ๊บมันโทรมาเลยนะครับ เนี่ย ลบมันออกเลยลบไลน์มันออกเลย800,000น่ะ นะ
อยู่ไหนไลน์อยู่เนี่ย
เดี๋ยวพี่จะบอกไป ทีหลังมึงไม่ต้องโทรมาอีกนะ กูแฟนเขานะเว้ย โอ้โหดู ทำอะไรเนี่ยเห็นไหมครับผมเงียบดูครับผม โอ้ทักมาเขาปุ่นนะ
เออวิดีโอคอลกันดูอยู่นี่หว่าที่รักหมดแล้ว
ที่รักอะไรล่ะเนี่ย
ก็เขาพิมพ์มา
บอกทำงาน นี่โดนไป
คิดถึงนะ
นี่โดนหนูว่าไป ว่าเล่นเยอะก็ไม่ดี
พี่จีบได้ไหมบุญอ่ะโอ้
โบพี่จีบได้ไหม <laughs> ที่รัก โอ้ยตาย โอ้โห มันบ้าไอ้นี่มันบ้าจริงนะเนี่ย
แต่คนนี้มัน
คนไหนมาอีก
คนนี้แค่นี้
อย่าให้รู้นะ
ไม่ดีแล้วก็มีคนนี้โทรมาหาหนูแต่หนูก็ไม่รับ
คนไหน
คนนี้นี่
คนไหนอะ
เนี่ย
ตากล้อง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 เบียร์
คนนี้
อ้าว
เบียร์ สั่งผลไม้ไว้มีอย่างกินบอมาขายหรือเปล่า ก็ฝากหน่อยนะครับมาอุดหนุนน้องได้ทำน้องก็น่ารักนะครับผมนะเอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับผมร้านผลไม้ที่นักมวยชอบมากินนะครับผมเอาไว้สำหรับครับสวัสดีครับ